มาต่อกันที่เรื่องดราม่าในช่วงรับปีใหม่เลยนะคะจริงๆ
ครับ
คุณผู้ชมคือช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยทางด่วนก็หลายสายเลยที่เขาเปิดให้ผู้ใช้รถขึ้นไปใช้ฟรีใช่ไหมอ่ะแต่อยู่ๆมันมีดราม่าก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่การทางเนี่ยเขาไปโพสต์ประมาณว่าวันที่
ใช้ฟรี
สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย
ครับ
หมาขึ้นทางด่วนฟรีทุกสาย
อุ๊ย
อ้าว
นี่เพิ่งขึ้นทางด่วนมาเมื่อกี้
สะดุ้งเลยถูกไหม
สะดุ้ง
ถูกไหม
อยู่ดีๆก็กลายเป็น
อยู่ดีๆก็โด
เอ้ยอยู่ดีๆเรา
หมา
น
แบบมีหางเหรออะไรอย่างเงี้ยคนว่าเฮ้ยทำไมเจ้าหน้าที่มาโพสต์แบบนี้สุดท้ายเลยต้องมาชี้แจงกันว่าไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เออเออ
หมายถึงเวลาจุดพลุในช่วงปีใหม่อ่ะน้องหมงน้องหมาตื่นตกใจเสียงพลุเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นมาบนทางด่วน
เหรอครับ
อ่ะเนี่ยเชื่อไม่เชื่อแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่คนนี้โดนอะไรเดี๋ยวมาดูนะคะนี่คือโพสต์ต้นเรื่องก่อนคุณผู้ชมโลกออนไลน์เขาแชร์ข้อความและภาพ
อ่าอ่าอ่า ครับ
Facebook ของพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอะค่ะแล้วก็ระบุว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสาย
อุ้ย
แล้วก็มีเป็นภาพการ์ตูนเป็นภาพหมา
มันรู้สึก
หลายๆแบบ
มันรู้สึกแล้ว ถ้าถ้าสมมติว่าผมไม่ได้คิดอะไรมากนะ
ค่ะ
ผมขึ้นทางด่วนอ่ะ เอ๊ะ พูดถึงเราหรือเปล่า โพสต์ถึงเราหรือเปล่า
คือเว็บแรกอ่ะคนคนที่ขึ้นฟรีอ่ะทุกคนฉันหรือเปล่า
เว็บแรกเลย ใช่หรือเปล่า
เออใช่ไหมคะ
ถูกไหม
แล้วบางคนเขาไม่ขำด้วยว่าเอ้ยอย่างนี้มันแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยว่าแบบนี้เหยียดประชาชนเปรียบเทียบผู้ใช้รถเป็นหมาหรือเปล่าแล้วในวันปกติคนเหล่านี้เขาก็จ่ายเงินให้การทางไปตั้งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวร้อนถึงพนักงานการทางพิเศษที่เป็นเจ้าของข้อความที่เป็นประเด็นเนี่ยล่าสุดต้องออกมาเคลื่อนไหวนี่โพสต์ข้อความขอโทษบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะหมายถึงผู้ใช้บริการบนทางพิเศษแต่อย่างใด
เออ ครับ อืม ครับ แล้วเขาหมายความว่ายังไงอะครับ
เขาหมายถึงน้องหมาจริงๆเขาบอกเขาหมายถึงเจ้าตูบจริงๆเพราะจะวิ่งขึ้นมาบนทางด่วนประจำโดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆที่มีการจุดพลุเนี่ยมันก็จะมีน้องหมาตกใจเสียงพลุแล้วก็หนีเตลิดขึ้นมาบนทางด่วนก็เลยขอโทษกับสิ่งที่โพสต์ออกไปแล้วไปสร้างความไม่พอใจทำให้ผู้ใช้บริการทางพิเศษเข้าใจผิดเจ้าตัวเขาก็ยืนยันเลยนะคะว่าเขาไม่มีเจตนาไม่ดีแล้วก็รับปากเลยว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกอะค่ะ
อ๋อ อืม
อ้าวร้อนไปถึงผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
คุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขค่ะ ออกมาชี้แจงบอกว่าสอบถามข้อเท็จจริงแล้วนะ กับพนักงานรายนี้ก็คือเป็นการกระทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ในฐานะผู้บริหารก็ขอโทษประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีการสั่งลงโทษภาคทัณฑ์พนักงานคนดังกล่าวแล้วค่ะ